ล่าสุดครับคุณผู้ฟังเขมรเปิดฉากบุกช่องอานม้าทหารกว่า 50 นายพร้อมอาวุธครบมือเข้ามาในพื้นที่ และอีกเรื่องที่กองทัพภาคที่ 2 สั่งยิงทันที หากมีการล้ำเข้ามา จนทหารเขมรถึงกับเก็บของออกจากฐานกันเป็นแถวๆ ต่อที่จังหวัดตราดที่มีปัญหารุกล้ำกันมาอย่างยาวนาน ล่าสุดมีรายงานจากกองทัพเรือมาแล้วว่าเขมรไม่ได้รุกล้ำแค่ 3 พื้นที่ แต่มีมากกว่า17 พื้นที่ โอ้โห ขอเริ่มกันที่เรื่องแรกก่อนเลยครับ ต้องย้อนกลับไปเมื่อวันที่ 13 กันยายน ปี 2568 ที่ผ่านมา ตามรายงานของกองทัพภาคที่ 2 ของเรา มีนายทหารระดับนายพลของเขมร ชื่อว่าพลตรีจันทร์ชั่วเพียตรา ซึ่งเป็นผู้บัญชาการกองกำลังทหารประจำจังหวัดระวิหารของเขาเนี่ยได้นำคณะผู้สังเกตการชั่วคราวหรือ IoT เข้ามาในพื้นที่บ้านเราบริเวณช่องอ่านม้า ในอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานี
มากันแบบนี้ไม่ได้แจ้งล่วงหน้าด้วยหรือเปล่าคะ
คือเขาแจ้งให้เราทราบล่วงหน้าแค่1ชั่วโมงเท่านั้นเองครับ โอ้โห แล้วก็บุกเข้ามาตรวจสอบพื้นที่ ซึ่งปกติแล้วการพา IoT มาลงพื้นที่แบบเนี้ยต้องแจ้งล่วงหน้าเป็นวันนะครับ โอ้โห ต้องบอกว่าละเมิดกันแบบเต็มๆ2กระทงเลย จากแถลงการของกองทัพภาคที่ 2 กระทงแรกเลยคือการพกพาอาวุธเข้ามาในพื้นที่ คือคณะที่มาเนี่ยไม่ได้มาตัวเปล่า แต่มาพร้อมกับกำลังทหารกว่า 50 นาย แล้วแต่ละนายไม่ได้พกมาแค่ปืนพก แต่จัดเต็มด้วยอาวุธประจำกายที่เป็นปืนเล็กยาว ซึ่งการกระทำแบบนี้มันไปขัดกับข้อ 4 ของข้อตกลงหยุดยิง ที่เราทำกันไว้ในกรอบ GBC และ RBC แบบเต็มๆ ซึ่งเขาเป็นเรื่องปกติที่เขมรไม่ได้สนใจข้อตกลงอะไรอยู่แล้ว แต่ประเด็นหลักคือมีการพกอาวุธมาด้วยนี่แหละครับ
แล้วมีการเปลี่ยนตัวคณะหัวหน้าผู้สังเกตการณ์ชั่วคราวด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับกระทงที่ 2 นี่คือ เรื่องการใช้บุคคลที่ไม่เป็นไปตามข้อตกลง คือในคณะผู้สังเกตการณ์ที่มาวันนั้นเนี่ยคนที่เป็นหัวหน้าคณะเป็นนายทหารจากมาเลเซียยศพลตรีชื่อว่าดาโตะปาฮลวันอัสรี บินชูคอ ซึ่งท่านเป็นถึงผู้อำนวยการกองฝึกอบรมของกองทัพบกมาเลเซีย แต่ประเด็นมันอยู่ตรงนี้คือ ท่านไม่ได้ดำรงตำแหน่งเป็นผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารอาเซียนที่ประจำการอยู่ในกรุงเทพและเขมรเท่านั้น ชักจะไปกันใหญ่แล้วนะครับ ทั้งเขมรและมาเลเซีย
มาเลเซียนี่เดินเอียงแล้วเย็นเองเลยนะคะเนี่ย
ใช่ครับ ซึ่งในวันนั้นเนี่ยทหารไทยเราก็พยายามที่จะขับไล่ฝั่งเขมรออกไปนะครับ สุดท้ายก็มีการเจรจากันอยู่ สักพักทางเขมรก็ยอมล่าถอยออกไป ก็ต้องบอกว่าช่วงนี้เขมรกลับมาป่วนอย่างหนักหน่วงนะครับ ทั้งในพื้นที่ของกองทัพภาคที่ 2 และจังหวัดสระแก้ว จังหวัดตราด มากันทุกที่เลยนะครับ ช่วงนี้ แต่ในพื้นที่ของกองทัพภาคที่2เนี่ยเหมือนฝั่งเขมรจะไม่ค่อยกล้าเท่าไหร่ครับ เพราะว่าทางกองทัพภาคที่2เนี่ยค่อนข้างจะเด็ดขาดในการที่ประกาศเตือนแล้วว่าถ้าเขมรล้ำมาต้องมีการจัดการเด็ดขาดไปจนถึงการยิง ซึ่งล่าสุดในพื้นที่ของกองทัพภาคที่ 2 เราก็ได้ยึดพื้นที่เพิ่มมาแล้วกว่า 20 จุด หลังจากที่ฐานเขมรนั้นถอยทัพออกไป
ที่ว่าทหารเขมรบางส่วนถอนกำลังออกจากฐานปฏิบัติการหลายแห่งเรื่องนี้มันยังไงกันแน่คะ
คือเรื่องนี้มีรายงานว่าทหารเขมรได้ถอนตัวออกจากฐานที่มั่นตามแนวชายแดนที่เคยยึดไว้ กว่า 10 ฐานเลยตั้งแต่แนวช่องบกยาวไปจนถึงภูมะเขือ ห้วยตามมาเรียพลานยาวเลยทีเดียว ซึ่งสาเหตุที่เขาถอนตัวเนี่ยจากการประเมินของฝ่ายไทย และข้อมูลที่ท่านแม่ทัพภาคที่ 2พลโทบุญสินพาดกลางให้สัมภาษณ์ไว้เนี่ยมันมีอยู่หลายปัจจัย อย่างแรกเลยคือนโยบายที่แข็งกร้าวและเด็ดขาดของฝ่ายไทยต้องบอกว่าท่านแม่ทัพภาคที่ 2 ของเรานี่ของจริงมาก อย่างที่บอกไปครับ ถ้าทหารเขมรล้ำแดนเข้ามายิงได้เลย ทหารเขมรที่อยู่ในพื้นที่พวกเขารู้สึกไม่ปลอดภัย กลัวโดนทหารไทยยิงหัวเอาจริงๆ เพราะแม่ทัพเราไฟเขียวแล้ว ปัจจัยที่ 2 คือที่ตั้งของฐานบางแห่งมันไม่เหมาะสมทางยุทธวิธี บางจุดที่เขาตั้งฐานเนี่ยมันเป็นหน้าผา การส่งกำลังบำรุงก็ยากลำบาก แถมยังเสี่ยงต่อการถูกโจมตีได้ง่ายอีกด้วย เพราะคิดว่ามันไม่คุ้มที่จะวางกำลังไว้ก็เลยถอยออกไปดีกว่า และปัจจัยสุดท้ายซึ่งผมคิดว่าสำคัญที่สุดเลยก็คือ ขวัญและกำลังใจที่ตกต่ำอย่างรุนแรง มีกระแสข่าวออกมาอย่างต่อเนื่องว่าทหารเขมรในพื้นที่จำนวนไม่น้อยเลย ที่ถอดใจไม่อยากรบแล้ว อยากกลับบ้านกันแล้ว
ทำไมขวัญกำลังใจของเขาถึงตกต่ำได้ขนาดนั้นล่ะคะ
โอ้โห ต้องบอกว่ามันเป็นปัญหาเชิงโครงสร้างของเขาเลย ทหารในพื้นที่รู้สึกว่าตัวเองเสียสละ เฝ้าชายแดนเสี่ยงเป็นเสี่ยงตาย แต่ผู้นำกลับไม่เคยดูแลเอาใจใส่เลยครับ พวกเขาเห็นว่าผู้นำดูแลอย่างดีแต่เฉพาะทหารในส่วนกลางหรือหน่วย BHQ เท่านั้น เงินเดือนก็น้อยนิดไม่พอใช้ สวัสดิการก็ย่ำแย่ เงินเดือนหน่วย BHQ เนี่ยสูงกว่าถึง 10 เท่า และซ้ำเพื่อนทหารที่เสียชีวิตไปศพยังถูกทอดทิ้งอย่างไม่ให้เกียรติ พอเจอแบบนี้ก็ไปอาจจะเกิดความรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจที่ถูกทอดทิ้งนี่เลยครับ พอทหารเขมรเขาทิ้งฐานปุ๊บ ทหารไทยเราก็ไม่รอช้าเข้ายึดพื้นที่ทันที ท่านแม่ทัพภาคที่ 2 บอกไว้ชัดเจนว่า เมื่อเขาถอยทหารไทยก็ต้องรุกเข้าไปควบคุมพื้นที่ จะคอยจับตาดูความเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลา พอเห็นว่าฐานไหนร้างไม่มีคนอยู่ปุ๊บ ทหารไทยก็จะเคลื่อนกำลังเข้าไปยึดพื้นที่นั้นทันที จากนั้นก็จะทำการเสริมความมั่นคงด้วยการวางแนวลวดหนาม เพื่อป้องกันไม่ให้พวกเขาย้อนกลับมาได้อีก นี่คือการใช้สมอง ใช้จังหวะและโอกาสที่เกิดจากความอ่อนแอให้เป็นประโยชน์สูงสุด โดยที่เราไม่ต้องเสียเลือดเนื้อเลยแม้แต่น้อย เรียกได้ว่าเป็นการพลิกเกมที่ชาญฉลาดมากครับ
สุดยอดเลยค่ะ ทีนี้อยากจะถามถึงอีกพื้นที่หนึ่งที่มีปัญหาคาราคาซังกันมานานนั่นก็คือที่จังหวัดตราด สถานการณ์ตรงนั้นเป็นยังไงบ้างคะ
ที่จังหวัดตราดนี่ก็เป็นอีกหนึ่งมหากาพย์เลยครับ ปัญหานี้มันเรื้อรังมานานหลายปีมาก จากข้อมูลของกองทัพเรือล่าสุดเปิดเผยออกมาแล้ว ยืนยันว่าทหารเขมรรุกล้ำดินแดนไทยในพื้นที่จังหวัดตราดถึง 17 จุดเลยครอบคลุมพื้นที่ตั้งแต่ตำบลตะกาง ตำบลชำราก ตำบลแหลมกลัด ตำบลไม้รูดในอำเภอเมืองตราด ไปจนถึงอำเภอคลองใหญ่เลย การรุกล้ำเนี่ยไม่ใช่เพิ่งจะเกิดขึ้นนะ แต่มันมีมานานมากแล้ว บางจุดนี่มีมาตั้งแต่หลังยุทธการม่านชำรากที่จบลงในปี 2527 โน่นเลย แล้วก็มาล้ำเข้ามาเพิ่มเติมอีกในช่วงที่มีการสู้รบกันเมื่อปี 2554 พร้อมกับสร้างฐานและขุดคูรบเพิ่มเติมอีกด้วยครับ
อือหื
เห็นว่าเพิ่งไล่ออกไป 3 จุดแรกที่เป็นข่าวตอนแรก แล้วทางกองทัพเรือของเราจัดการกับปัญหานี้ยังไงบ้างคะ
ทางกองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดเขาได้ทำการยื่นหนังสือประท้วงฝ่ายเขมรมาโดยตลอด เพื่อให้เขาถอนกำลังและรื้อถอนสิ่งปลูกสร้างออกไป ล่าสุดเนี่ยเราประสบความสำเร็จในการผลักดันกำลังพลของเขมรออกจากพื้นที่รุกล้ำที่สำคัญสำคัญได้แล้ว 3 จุดในบริเวณบ้านชำราก แต่ปัญหามันยังไม่จบแค่นั้น เพราะถึงแม้ว่าคนจะออกไปแล้ว แต่พวกสิ่งปลูกสร้างบ้านเรือนมันยังคงอยู่เหมือนเดิม เขายังไม่ได้รื้อถอนออกไปเลย
เอ้า แล้วทำไมเราไม่เข้าไปรื้อถอนเองเลยล่ะคะ ในเมื่อมันอยู่ในพื้นที่ของเรา
นั่นมันเป็นคำถามที่ดีมาก และคำตอบก็คือมันเป็นเรื่องของเกมการทูตและข้อกฎหมายระหว่างประเทศ แหล่งข่าวในกองทัพเรือให้ข้อมูลว่า การที่เราไม่ใช้กำลังเข้าไปรื้อถอนทำลายสิ่งปลูกสร้างเหล่านั้น เพราะเราไม่ต้องการเปิดช่องให้เขมรเอาประเด็นนี้ไปฟ้องร้องต่อศาลยุติธรรมระหว่างประเทศหรือศาลโลกได้ เพราะถ้าเราทำแบบนั้นมันอาจจะเข้าทางเขาเลย คือเขาจะสามารถบิดเบือนได้ว่าไทยเป็นฝ่ายบุกเกินกว่าข้อตกลง แล้วเรื่องมันจะบานปลายกลายเป็นคดีความระหว่างประเทศได้ ดังนั้นการตัดสินใจของกองทัพเรือถือเป็นสิ่งที่ดีแล้วครับ แต่ก็ต้องมีเวลาให้เขมรอย่างชัดเจนว่า ถ้าตกลงจะรื้อถอนแล้วสุดท้ายยังไม่รื้อถอน ทางกองทัพเรือก็ต้องจัดการให้เด็ดขาดครับ
เข้าใจแล้วค่ะ แล้วทั้งฝั่งเขมรเขามีท่าทีต่อเรื่องนี้ยังไงบ้าง เขาออกมาพูดอะไรบ้างไหมคะ
แน่นอนครับ ก็เป็นมาลีคนดีคนเดิมที่ออกมาแถลง อย่างสีข้างถลอก เขายอมรับว่าบางประเด็นในพื้นที่จันทบุรีตราดเนี่ยมันได้รับการแก้ไขไปแล้ว แต่ประเด็นที่ยังตกลงกันไม่ได้ เขาบอกว่าต้องส่งต่อไปให้คณะกรรมาธิการเขตแดนร่วม หรือ JBC เป็นคนหารือกัน พร้อมกันนั้นก็เรียกร้องให้ไทยหลีกเลี่ยงการกระทำที่จะนำไปสู่ความตึงเครียดด้วย โอ้โห เป็นไงครับ มาลียังคงทรงเดิมในการแถลง
สุดค่ะ แล้วการที่เขาจะผลักเรื่องไปให้ JBC นี่มันมีนัยยะอะไรแฝงอยู่หรือเปล่าคะ มันแตกต่างจากกลไกอื่นๆ อย่าง GBC หรือ RBC ที่ได้ยินไปบ่อยยังไงคะ
แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยครับ และนี่คือกลยุทธ์ที่ต้องบอกว่าเจ้าเล่ห์มากของเขมร ผมจะอธิบายให้เข้าใจง่ายๆแบบนี้ กลไกที่เรามีเนี่ยมันมีอยู่ 3 ระดับหลักๆ RBC หรือคณะกรรมการชายแดนส่วนภูมิภาค อันนี้คือระดับแม่ทัพภาคคุยกัน ใช้จัดการเหตุการณ์เฉพาะหน้าที่เกิดขึ้นปุบปับตามแนวชายแดน ใหญ่ขึ้นมาหน่อยก็เป็น GBC หรือคณะกรรมการชายแดนทั่วไป อันนี้ระดับรัฐมนตรีกลาโหม คุยกันเลย ใช้กำหนดนโยบายความมั่นคงภาพรวมตามแนวชายแดน ทั้ง RBC และ GBC เนี่ยเป็นกลไกของฝ่ายทหาร มีไว้เพื่อลดความตึงเครียด และแก้ปัญหาทางทหารที่เกิดขึ้นซึ่งหน้า
ค่ะ
แต่ JBC หรือคณะกรรมาธิการเขตแดนร่วมเนี่ยมันเป็นคนละเรื่องเลย อันนี้เป็นกลไกของกระทรวงการต่างประเทศ มีหน้าที่ในการสำรวจและจัดทำหลักเขตแดนทางบก ซึ่งเป็นกระบวนการทางเทคนิคที่ต้องใช้ผู้เชี่ยวชาญด้านแผนที่กฎหมาย และต้องเจรจากันยาวนานมาก อาจจะใช้เวลาเป็น 10 ปีเลยก็ได้กว่าจะเสร็จ ดังนั้นการที่เขมรพยายามจะเอาปัญหาการลุกล้ำทางทหาร ซึ่งเป็นเรื่องความมั่นคงเฉพาะหน้าที่คุณจะแก้กันในเวที GBC หรือ RBC ไปยัดใส่ในเวที JBC เนี่ยมันคือการเปลี่ยนปัญหาที่เขาทำผิดซึ่งหน้า ให้กลายเป็นข้อพิพาททางเทคนิคที่ต้องรอการเจรจาไปอีกไม่รู้กี่ปี ซึ่งในระหว่างนั้นสิ่งปลูกสร้างของเขาก็จะยังคงคาอยู่ในพื้นที่ของเราต่อไป เป็นการซื้อเวลาและพยายามจะทำให้การกระทำที่ผิดกฎหมายของตัวเอง กลายเป็นเรื่องปกติไปในที่สุด
อ๋อค่ะเหลี่ยมเดิมๆเลยนะ
ใช่ครับ มาต่อกันอีกเรื่องลับ เรากำลังลงทุนในพื้นที่ที่เรายึดคืนมาได้ของเราอย่างเต็มที่ ตอนนี้ที่บริเวณภูมะเขืออำเภอกันทรรักษ์จังหวัดศรีสะเกษหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 53 หรือนพค 53 ของหน่วยบัญชาการฐานพัฒนา นั่นก็คือ โครงการก่อสร้างห้องน้ำสำเร็จรูปให้กับฐานปฏิบัติการต่างๆ บนภูมะเขือ อาจจะเป็นโครงการไม่ได้ใหญ่มากนะครับ แต่ผมว่าค่อนข้างสำคัญ การมีห้องน้ำต่างๆ ในบริเวณพื้นที่ชายแดนให้ทหารเราได้ใช้อย่างมีประสิทธิภาพเนี่ยก็เป็นปัจจัยที่ส่งผลดีต่อสุขภาพทหารเรานะครับ ซึ่งห้องน้ำที่ว่าเนี่ยเป็นห้องน้ำสำเร็จรูปอย่างดีจำนวน 24 ยูนิต รวมแล้ว 48 ห้อง พร้อมระบบจ่ายน้ำและบ่อบำบัดน้ำเสียครบวงจรเลยทีเดียว เพื่อมอบให้กับฐานปฏิบัติการ 12 ฐานบนนั้น
โอ้โห เยี่ยมค่ะ แล้วงบประมาณในการก่อสร้างนี่มาจากไหนคะ
นี่คืออีกหนึ่งเรื่องที่น่าประทับใจมาก งบประมาณส่วนใหญ่มาจากการบริจาคของพี่ๆน้องๆ นักศึกษาวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักร หรือวปอรุ่นต่างๆ รวมถึงภาคเอกชนที่ร่วมกันสนับสนุนวัสดุอุปกรณ์ ส่วนแรงงานในการก่อสร้างก็ใช้กำลังพลของหน่วยบัญชาการฐานพัฒนานี่แหละ เป็นการร่วมแรงร่วมใจกันของทุกภาคส่วน เพื่อดูแลฐานเราอย่างแท้จริง นี่ไม่แค่ตัวอย่างเดียวจริงๆ
ค่ะ
แล้วกองทัพไทยกำลังพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานเชิงยุทธศาสตร์ในพื้นที่พิพาทอีกหลายอย่าง ทั้งการปรับปรุงเส้นทางยุทธวิธี การขยายระบบไฟฟ้า ประปา แม้กระทั่งอินเทอร์เน็ตและระบบสื่อสารต่างๆ ด้วย นี่ก็ถือเป็นการเดินเกมรุกอีกทางหนึ่งนะครับในพื้นที่ที่เรายึดคืนมาได้ เพื่อที่จะสร้างฐานที่มั่นต่างๆ มันคือการสร้างความได้เปรียบในระยะยาว เมื่อทหารของเรามีขวัญกำลังใจที่ดี มีสวัสดิภาพที่ดี เขาก็จะมีกำลังใจและความอดทนในการยืนหยัดปกป้องผืนแผ่นดินของเราได้เต็มที่ ในขณะที่ทหารเขมรกำลังอยากจะกลับบ้านสถานการณ์ตอนนี้ภาพรวมก็คือเขมรกำลังพยายาม ยั่วยุและยื้อเวลาละเมิดข้อตกลงซึ่งหน้า แล้วก็พยายามลากเราเข้าไปติดหล่มในเกมการทูตที่ยืดเยื้อ แต่จุดอ่อนที่ใหญ่ที่สุดของพวกเขาก็คือ การบริหารจัดการภายในและการล้มเหลวในการดูแลกำลังพลของตัวเอง ก็ต้องรออัปเดตสถานการณ์อย่างต่อเนื่องนะครับ เพราะว่าตอนเนี้ยที่บ้านหนองจานหนองยะแก้วก็ยังมีการป่วนของเขมรอยู่เรื่อยๆ ยังไงเราจะมาอัปเดตให้ฟังอย่างต่อเนื่อง กดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งช่องเราเพื่อไม่พลาดข่าวต่อไป เราสองคนทันและมินสวัสดีครับ